อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ปอก็มาอยู่กับน้องโมเอะจังนะคะ แต่ว่าบรรยากาศในวันนี้มันดูแปลกๆไปนะคะ เอ่อ ทุกคนวันนี้นะคะ ปอจะมาเล่นเป็นคนรวยหนึ่งวันนะคะ มาดูว่าชีวิตของคนรวยเนี่ยนะ มันมีอะไรบ้างแล้วก็มันดียังไงบ้างนะคะ โอ้โหยคุณหนูโมเอะจัง วันนี้นะคะขอเรียกว่าคุณหนูโมเอะจังแล้วกันนะ ทุกคนดูสิวันนี้น้องน่ารักไหมคะ เพราะว่าน้องเนี่ยแต่งตัวมาเป็นชุดนักเรียนนะคะ นานาชาติเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีมงกุฎนะคะที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านล้านเลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ ซื้อให้น้องโมเอะจังใส่นะคะ ทุกคนโอ้โห และนี่นะจ๊ะคือบ้านของน้องโมเอะจังจ้ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเนี่ยก็คือจะพาเรานะคะไปเที่ยวชมบ้านของน้องค่ะ นี่มันบ้านหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ย มันใหญ่โตอะไรขนาดนี้นะคะ เอ่อนี่เลยค่ะ ขอภูมิใจนำเสนอนะคะ โซนนี้นะคะเป็นน้ำตกค่ะนะคะ แล้วก็จะมีทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาเลยนะคะ บอกเลยว่ากว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยนะคะก็คือหลายร้อยปีเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็ใช้คนงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านชีวิตเลยนะคะ ในการสร้างน้ำพุตรงนี้นะคะ ก็ฉันน่ะมันลูกคนรวยนี่นาหมั่นไส้จริงเลย และนี่นะคะ เดี๋ยวโมเอะจังเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูรถคันโปรดค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นคันที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปประมูลได้มานะคะ เพราะว่าเป็นรถที่มีแค่หนึ่งคันเท่านั้นในโลกใบนี้นะคะ แปลว่าจะต้องแพงมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เออก็แหงอยู่แล้วล่ะค่ะ คันนี้นะคะ มูลค่าอยู่ที่ สองพัน ล้าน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 บาทเลยนะคะ รวยมาก ไหนดูซิว่าหน้าตาของไอราคา สองพัน ล้าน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 บาทเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงหรือ ก็เป็นอย่างนี้เลยล่ะค่ะ สวยๆดูไฮโซใช่ไหมล่ะคะ เออใช่ค่ะ แถมยังเป็นสีขาวด้วยนะคะ เพราะว่าคุณหนูโมเอะจังนะคะ ชอบสีขาวยังไงล่ะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ น้องโมเอะจังนะคะยังมีฮอของตัวเองด้วยนะคะ เป็นฮอส่วนตัวเลยนะคะ ว้า วถามจริงว่าอันนี้เธอซื้อเองเหรอ เออใช่ค่ะ ฉันเนี่ยก็แบบว่าเก็บเงินซื้อเองนะคะ แล้วคุณหนูโมเอะจังเนี่ยจะขับฮอไปไหนเหรอคะ เออฉันเนี่ยชอบขี่ไปโรงเรียนนะจ๊ะ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยนะ มีที่จอดฮอด้วยแหละ เป็นที่จอดฮอสำหรับของฉันเลย วันไหนที่ฉันเนี่ยรู้สึกว่ารีบๆอะนะ ฉันก็จะขับฮอไปเลยนะคะ ว้าว อะไรมันจะอลูอลู <laughs> อลังการขนาดนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไว้ฉันเนี่ยจะขี่ฮอให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นนะ ช่วยตามมาก่อนค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยนะจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูความอลังการของบ้านน้องโมเอะจังนะคะ ฉันจะบอกว่าฉันเนี่ยนะ มีคนใช้ด้วยแหละ แล้วจะบอกว่าคนใช้เนี่ยนะก็หล่อหล่อนะคะทุกคน โอ้โห เอาจริงๆนะ หล่อมากๆเลยละเนี่ย ใช่ไหมล่ะคะ แล้วจะบอกว่าคนรับใช้ในบ้านของฉันนะคะ หน้าตาดีหมดเลยนะคะ อืม จริงเหรอ นี่ สวัสดีน้องเชอรี่ อุ้ยดูสิ น้องเชอรี่กำลังนอนพักอยู่นะคะ มานี่เร็วมาให้หม่ามีอุ้มหน่อยนะคะลูก โอ้โห เออ แล้วก็จะบอกว่าแมวสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าฉันน่ะนะ ก็ได้น้องแมวพันธุ์นี้เนี่ยมาครอบครองตั้งหลายตัวนะคะ โห จริงเหรอ ก็ตามมันเลยสิคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องแมวตัวอื่นนะคะ ไหนอะไหนอะอยากเห็นแล้วว่านี่ไงคะ หายไปไหนแล้วล่ะ เออแต่ปกตินะคะ ตรงนี้นะคะจะมีน้องแมวอีกตัวนึง อ๋อ นี่ไง น้องอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมคะว่าคฤหาสน์หลังนี้นะคะ มีน้องแมวพันธุ์หายากเนี่ยหลายตัวเลยนะคะ นี่ ส่วนตัวนี้นะคะก็ชื่อว่าน้องแอปเปิลนะคะ หู จะบอกว่าชื่อแมวของเธอเนี่ยนะ มีแต่ชื่อที่แบบว่าน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ลืมบอกไปเลยนะคะ โซฟาที่อยู่โซนนี้เนี่ยไม่ใช่ของคนนะคะ แต่เป็นโซฟาของน้องแมวค่ะ หา นี่เธอจะบอกว่าโซฟาที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเป็นของน้องแมวอย่างนั้นหรอ ใช่แล้วค่ะ สร้างมาเพื่อน้องแมวเลยนะคะ เฮ้ย เอาจริงดิ มีโซฟานะคะของน้องแมวโดยเฉพาะด้วยหรอ หู เวอร์มากค่ะแม่ เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยนะค่อนข้างดูแลน้องแมวเนี่ยเป็นพิเศษนะคะอ๋ออ๋ออ๋อโอเคค่ะแล้วตรงนี้คืออะไรหรอคุณหนูมวยจังอ๋อพอดีว่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของฉันเนี่ยนะคะก็ท่านเนี่ยเป็นผู้สูงส่งนะคะก็เลยจะมีที่นั่งแบบนี้นะคะโห ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้าอะไรมันจะหรูหราขนาดนี้และก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวนะคะ สวัสดีจ้า น้องแจ๋วและนี่นะคะก็เป็นคนใช้ของบ้านเราเช่นกันนะคะเป็นยังไงคะหน้าตาสวยไหมล่ะอืมก็สวยอยู่นะใช่ไหมล่ะคะจะบอกว่าโต๊ะนั่งกินข้าวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับแขกที่มาที่นี่นะคะหรูมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาดูในห้องเรากันนะ ห้องที่หนึ่งนะคะเป็นห้องของคนใช้ค่ะฮะ นี่เป็นห้องนอนของคนใช้หรอ เออใช่แล้วค่ะ เออบ้านของเราเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างดูแลคนใช้เนี่ยเป็นพิเศษเลยนะคะโอ้ดูสิ มีทั้งโซนห้องนอนแล้วก็ห้องทำงานด้วยนะคะเนี่ย นี่แล้วทั้งสี่ห้องเนี้ยมันจะเหมือนกันหมดเลยไหมนะ จริงๆมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่เอาไว้แช่น้ำร้อนค่ะ ก็คือแช่ออนเซ็นนั่นเองนะคะคฤหาสน์หลังเดียวนี่นะ ก็คือมีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้ค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือเอาไว้ต้อนรับแขกนะคะ ใหญ่มากค่ะคุณหนูมวยจัง โอ้โห ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของฉันเองนะคะ เป็นยังไงคะ สวยไหมเอ่ย สวยสิจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนนะคะ ไปขี่ฮอกันดีกว่า เพราะว่าวันนี้น่ะ ฉันน่ะมีนัดไปทำผมนะคะ โอเค เออ ลืมบอกเลยนะคะว่าตรงนี้นะคะก็มีแมวอีกตัวหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะชื่อว่าบูมเบอรี่ โอ้โห ชื่อแมวแต่ละตัวนะคะคือเป็นผลไม้หมดเลยนะคะ เออแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย คือยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะมีคนใช้อีกหนึ่งคนนะคะ น่ารักไหมล่ะ แล้วก็มีน้องแมวอีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ แล้วนี่เธอจะขับฮอไปทำผมเหรอเพื่อน ตามมาเลยนะคะ โว้โห แล้วไงต่อโอ้โห มาแล้วเออฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีนะที่เธอจะขับฮอน่ะเธอเพิ่งขับฮอครั้งแรกปะเนี่ยเออใช่ค่ะปกติแล้วก็คือจะมีคนขับฮอให้นะคะแต่วันนี้คนขับไม่อยู่นะคะ หาเธอก็เลยต้องมาขับฮอเองเนี่ยนะ ถูกต้องแล้วแล้วเธอจะพาฉันหลงไหมเนี่ยเออนี่เธอช่วยขับต่ำกว่านี้ได้ไหมอะและนี่นะคะคือโรงเรียนของฉันเองนะคะเป็นยังไงคะใหญ่ไหมเอ่ยเออเดี๋ยวนะร้านทำผมอยู่ตรงไหนนะ เออฉันคิดว่าร้านทำผมน่าจะอยู่ตรงนู้นนะโอเคค่ะฉันเห็นร้านทำผมแล้วแล้วเธอจะจอดยังไงล่ะเนี่ยฮือโมยจังเอาน่าเชื่อใจฉันเถอะค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะไปจอดที่หน้าร้านเลยแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะโมยจังอู้ นี่เธอขับฮอมาจอดหน้าร้านทำผมเลยเหรอเนี่ยแหมก็แบบนี้ละค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าพนักงานที่นี่นะคะเขาชินแล้วน่ะเฮ้ยเป็นคนรวยเนี่ยนะมันก็ดีแบบนี้นี่เองน่ะเชิญเลยค่ะ วันนี้โมเอะจังนะคะจะมาทำผมทรงอะไรเนี่ยจริงๆแล้ววันนะก็จะมามัดผมขึ้นนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเบื่อผมยาวแล้วนะคะเอาเป็นทรงนี้แล้วกันนะคะ เอาล่ะเย้ เสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะทรงผมทรงใหม่ของน้องโมเอะจังรีบไปดีกว่าค่ะแล้วนี่เธอจะไปไหนต่อเนี่ยอืมวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวต่อนะคะแต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะเออพอแบบว่าขับฮอนะคะมันเวียนหัวนะไม่เป็นไรนะคะถ้างั้นเนี่ยฉันเนี่ยไม่ขี่ฮอก็ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะเข้ามาซื้อรถคันใหม่เลยแล้วกันนะคะฮะนี่เธอจะเข้ามาซื้อรถคันใหม่เลยเหรอเนี่ยเออใช่ค่ะเอาคันไหนดีล่ะคะจริงๆแล้วเนี่ยรถที่อยู่ในร้านนี้นะคะฉันสามารถที่จะเหมาได้หมดเลยนะคะเออแต่ว่าฉันเนี่ยค่อนข้างชอบคันนี้เลยนะคะเรนโบว์นะคะทุกคนอุ้ยแต่ว่ามันจะไม่แรงไปหน่อยหรอไม่แรงหรอกค่ะเดี๋ยวฉันขอแวะมาเปลี่ยนสีก่อนแล้วกันนะคะเอ่อพอดีว่าฉันเนี่ยชอบสีขาวนะคะขอเป็นสีขาวดีไหมคะสีขาวก็ดีนะเพราะว่ามันดูคุณหนูไฮโซยังไงล่ะคะโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะลูกคุณหนูขี่รถสปอร์ตนะคะทุกคน มาดีแซงค่ะแซงค่ะคือแบบว่า รถของเธอเนี่ยนะขับแซงทุกคันที่อยู่ในเมืองเลยอะแต่ว่าฉันเนี่ยนะก็มีร้านข้าวที่ชอบมากๆเลยแหละถึงแม้ว่าร้านนี้เนี่ยเอิ่มหน้าตาเนี่ยอาจจะดูธรรมดานิดหน่อยนะแต่บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยล่ะอืมก็ดีนะแต่ว่าฉันน่ะรู้สึกว่า มันจะสะอาดหรือเปล่านะคุณหนูมวยจังเอ๊ะหรือว่าลูกคุณหนูเนี่ยนะจะต้องไปกินอาหารตามร้านภัตตาคารหรือเปล่านะนี่ฉันคิดว่านะลูกคุณหนูเนี่ยจะต้องมากินร้านนี้นะคะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีเมนูที่ค่อนข้างแพงแล้วก็มีพนักงานที่แต่งตัวดีด้วยล่ะค่ะเออสวัสดีค่ะเชิญนั่งได้เลยนะคะโอเค ฉันขอขึ้นมานั่งข้างบนแล้วกันนะเพราะว่าข้างบนนะจ๊ะเป็นที่นั่ง วี ไอ พี โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอนี่จ้าทุกคนหูยนี่คุณหนูโมยจังอาหารเซตนี้เนี่ยมันเท่าไหร่หรอเอ่อสองพันนะคะฮะนี่เธอกินข้าวมื้อละสองพันเลยก็นิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นสเต็กเนื้อนะคะสเต็กเนื้อที่มีคุณภาพและมากๆเลยนะคะนี่นี่นี่ก็กินให้อร่อยแล้วกันนะโมยจังฉันเนี่ยจะกินแค่พออิ่มพอนะคะถ้าเหลือเนี่ยก็ทิ้งเลยค่ะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ค่อยเสียดายตังค์หรอกนะคะปกติแล้วเนี่ยฉันน่ะกินแค่ไม่กี่คำก็อิ่มแล้วนะคะหู ทั้งรวยทั้งเหลือเลยอะแก เย่ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเล่นเป็นคนรวยหนึ่งวันนะคะจะบอกว่าแค่รีวิวบ้านนะคะก็อลังการมากๆแล้วนะแถมการใช้ชีวิตนะคะก็อื้อหือเหลือๆเลยอะคือแบบดีอะทุกคนเอาล่ะส่วนคลิปหน้านะคะถ้าอยากให้ปอเนี่ยมาทำอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาเล่นซากุระนะคะตามคำขอนะคะเราจะมาเริ่มต้นกันเป็นต้นไปตั้งแต่คลิปหน้าเลยนะคะอย่าลืมมาเม้นกันเยอะๆนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน